สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะ คุณครูน้ำฝนจะมาแนะนำวิธีการนะคะ ลบข้อความแบบถาวรนะคะ ในแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะคะ แต่ว่าอีกหลายๆคนส่วนอีกหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ อาจจะยังไม่เคยเห็น แล้วก็อาจจะยังไม่รู้ว่าสามารถลบได้อย่างถาวรนะคะทุกคน หลายๆคนอาจจะคิดว่าแค่ลบออกไปเฉพาะแค่เรานะคะที่เห็น แบบว่าเห็นข้อความที่ลบไป แต่ว่าในแชทการสนทนานะคะ ก็ยังคงอยู่ แต่ว่าแอปพลิเคชันของเรานะคะ ระบบโทรศัพท์ของเราได้อัปเดตใหม่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือว่าใน Facebook เองนะคะ ในการลบนะคะ ก็จะมีการยกเลิกการส่งข้อความนะคะ แบบถาวรเลย เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการยกเลิกกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเปิดไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปที่แชทของเพื่อนนะคะ คนที่เราต้องการจะยกเลิกข้อความนั้นๆค่ะ อ่า สมมติว่า นี่นะคะ จะขึ้นแบบนี้ เราก็ทำการกดค้างนะคะทุกคน อันนี้เนาะ ทำการกดค้างนะคะ ถ้าปกติแล้วนะคะทุกคน ปกติแล้วนะคะ อ่าจะมีจะเป็นการลบเฉยๆใช่ไหมคะ แต่ในกรณีที่เรานะคะทำการลบก็คือเรานะคะจะลบออกแค่ในแชทสนทนาของเราเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเพื่อนฝ่ายตรงข้ามนะคะ ก็ยังคงมองเห็นข้อความของเราอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเราทำการยกเลิกข้อความนะคะ เพื่อนฝั่งตรงข้ามก็จะไม่สามารถมองเห็นนะคะแชทที่เรา ส่งไปให้เพื่อนได้นะคะ ไม่สามารถอ่านเปิดอ่านได้นะคะ คลิกที่ภาพหนึ่งภาพนะคะ หรือว่าข้อความที่ต้องการลบนะคะ แล้วก็ยกเลิกข้อความนะคะ ก็จะขึ้นแจ้งว่า อาจไม่สามารถยกเลิกข้อความนี้จากผู้รับบางคน โดยจะขึ้นกับเวอร์ชันของ ไลน์ นะคะ ที่ผู้รับข้อความใช้ต้องการดำเนินการต่อหรือไม่นะคะ เราก็ต้องการยกเลิกข้อความนะคะ พอเรายกเลิกข้อความนะคะ ทุกคน ทุกคนก็จะมองเห็นคำนี้ใช่ไหมคะ คำว่าคุณยกเลิกข้อความแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ในการยกเลิกข้อความของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการยกเลิกข้อความในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมายกเลิกข้อความใน Messenger นะคะ แล้วก็คลิกเข้ามาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เลือกไปที่แชทของเรานะคะทุกคน แชทที่เราต้องการจะลบนะคะ อ่า นี่นะคะ หลังจากนั้นก็กดค้างเหมือนกันค่ะ ไปที่ลบนะคะ แล้วก็ ยกเลิกนะคะ การส่งนะคะ เหมือนกันนะคะ ก็จะขึ้นว่าคุณยกเลิกการส่งข้อความแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะอาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่ยังไม่รู้ว่า แอปพลิเคชันของเราสามารถยกเลิกข้อความได้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณครูน้ำฝนนะคะ พบเจอมากับตนเองเลยนะคะ วันนี้มีผู้ปกครองนะคะ ส่งรูปภาพเข้ามาในกลุ่ม ไลน์ นะคะ แล้วคุณน้ำฝนก็เลยบอกว่าพอส่งเสร็จแล้ว ถ้าคุณครูทำการบันทึกแล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะทำการลบออกอย่างถาวรเลยนะคะ ผู้ปกครองคุณน้ำฝนก็ทำการลบนะคะ ซึ่งคุณครูน้ำฝนก็ได้ ได้ทักไปนะคะบอกว่า ได้ทักขึ้นไปตรงนั้นเลยนะคะ บอกว่าเอาท่านผู้ปกครองคะตอนนี้นะคะ สามารถยกเลิกข้อความได้แล้ว ซึ่งคนในกลุ่มก็จะไม่มองเห็นนะคะ สิ่งที่ เรายกเลิกลงมานะคะ ยกเลิกออกไปนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ